ไปกันต่อที่กิจกรรมในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด ตรวจเยี่ยมทหารใหม่ผลัด สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นย้ำนโยบายผู้บังคับบัญชาพร้อมคำแนะนำในการฝึกและการดูแลทหารใหม่ รวมถึงสิ่งที่เป็นข้อห้ามจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ พันเอกสุพรเทพชัยยง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วยฝึกทหารใหม่กรมทหารราบที่ แปด กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินการฝึกทหารใหม่ ตามที่กองทัพบกกำหนดขึ้น และเข้าพบทหารใหม่ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อมอบนโยบายและข้อห่วงใยในการฝึก ที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในทุกด้าน หลังจากนั้นได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับหน่วยฝึก เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการฝึกให้จบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ทุกนาย
โอกาสนี้ค่ะ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด ได้ให้โอวาทและให้กำลังใจแก่ผู้ฝึกทหารใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา โดยขอให้ใช้จิตวิญญาณของครูฝึกทหารใหม่ มีความใส่ใจในการดูแลสารทุกข์ของทหารใหม่ ซึ่งหากไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ก็ให้รายงานผู้บังคับบัญชาค่ะ พร้อมกับให้ใช้หัวใจแห่งความเมตตา ความเป็นครูผู้บังคับบัญชา และความเป็นพี่ชายในการดูแลน้องๆทหารใหม่นะคะ และสิ่งที่เป็นข้อห้ามที่ต้องปฏิบัติตามเคร่งครัดค่ะ แล้วก็ได้เน้นย้ำนะคะ คำเน้นย้ำข้อแนะนำ เน้นย้ำคำแนะนำในการฝึกตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ให้มีการถ่ายภาพทำข้อมูลตั้งแต่รับเข้าประจำการ การใช้สื่อโซเชียลเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบของห้วงการฝึกค่ะ การฝึกเพื่อแปรสภาพจากพลเรือนเป็นทหาร แล้วก็โรคระบาดทางเดินหายใจต่างๆนะคะ ตามที่กรมแพทย์ทหารบกกำหนด ให้สำรวจความเป็นอยู่ของพ่อแม่ภรรยาการตั้งครรภ์ ข้อมูลพื้นฐานของทหารใหม่ เพื่อดูแลให้ทหารใหม่คลายความกังวลในห้วงการฝึกค่ะ การเป็นแบบอย่างที่ดีให้ทหารใหม่ ปฏิบัติตามมาตรการโลกลมร้อนอย่างเคร่งครัดด้วย แล้วก็มีการชี้แจงสิทธิต่างๆ เรื่องเงินเดือนสวัสดิการและการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม